สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการชฎาภานคราของเราอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ ก็พบกับผมอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะก็พาทุกท่านนะครับ มาอัปเดตบ้านหลังที่5นะครับว่า ถึงไหนกันแล้วนะฮะตอนนี้นะครับบ้านหลังที่5ของเรานะครับ ก็ตอนนี้กำลังไล่ทำรั้วนะครับ ทำรั้วนะฮะวันนี้ก็คือวาง footing แล้วก็เทตอหม้อรั้วแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะมาเข้าแบบ นะฮะเข้าคานแล้วก็เข้าแบบคานรั้วนะครับ ส่วนบ้านหลังที่6นะครับ วันนี้ก็ยิงตัว บันไดนะครับ ตัว บันไดลิงนะฮะที่เอาไว้ติดเชิงชายนะครับ ไล่เก็บ นะครับ แล้วก็ไล่ นะครับ เชื่อมเต็มนะฮะนะครับโครงหลังคาต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศนะครับนะ อันนี้คือรั้วนะครับรั้วที่ นะครับ เรา ทำ footing แล้วก็ เทต่อหม้อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จับระดับกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คืองานฉาบนะครับ งานฉาบตอนนี้เราลงสีนะครับ เริ่มไล่เก็บสีแล้วนะฮะนะครับ เนี่ยเริ่มไล่เก็บสีแล้วนะครับ สีเชิงชายสีผ้าภายนอกนะครับ ก็ไล่เก็บสีรอบที่1นะครับ สีภายนอกนะฮะ นะครับ ก็ เริ่มขัดนะครับ แล้วก็เริ่มเก็บสีนะครับ งานสีของเรานะครับ เป็นงาน skim coat นะครับนะฮะก็ skim ทั้งหลังนะครับสำหรับ บ้านนะครับ หลังที่5ของเรานะครับนะฮะ skim coat ทุกหลัง เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู งานกระเบื้องนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูงานกระเบื้อง นะ ว่าเป็นยังไงวันนี้นะครับ ถึงไหนแล้ว นะฮะ นี่นะครับ วันนี้นะฮะช่างสีก็มาทำการเอากระดาษทรายขัดนะครับ ขัดนะฮะเนี่ยครับพวกนี้นะฮะคือต้องขัดก่อนนะครับ ขัดก่อนนะครับ แล้วค่อยลงสีรอบแรก ลงสีรอบแรกแล้วก็ skim นะครับ ต่อนะครับ งานห้องน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มไล่ห้องน้ำแล้วนะครับ เริ่มไล่ตามแบบแล้วนะฮะเพื่อนๆที่ติดตามเฟซผมอยู่น่าจะเห็นว่าแบบห้องน้ำเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็เริ่มไล่ก่อ นะครับ ส่วนไหนที่เป็นก่อ ส่วนไหนที่ตกแต่งนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นกระเบื้องนะครับ ที่เราสั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กระเบื้องของเราตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นปูพื้นจะเป็นแผ่นใหญ่นะครับ ขนาด 60 เซนติเมตรคูณ1เมตร20นะครับ นะฮะเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่นะครับ สีขาวทั้งหลังเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นกระเบื้องห้องน้ำนะครับตามในแบบนะฮะที่ผมลง ในเฟซให้เพื่อนๆดูกันนะครับนะฮะ นี่ก็อุปกรณ์นะครับ ครบแล้วนะครับ ก็ขาดเหลือนิดหน่อยก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับวันนี้เริ่มปูแล้วนะครับ เริ่มปูแล้วงานห้องน้ำเอ้ยไม่ใช่งานพื้น นะครับงานกระเบื้องพื้นตอนนี้เราเริ่มปูแล้วนะครับนี่ครับ เนี่ย ปูนะครับนี่ครับ ช่างเราก็ นี่คือ การปูกระเบื้องนะครับคือปูกระเบื้องเนี่ยถ้าช่างมืออาชีพทำหรือว่าช่างที่ เขาเรียกว่ามีระดับมีเกรดในการทำนะครับเขาก็จะมีการใช้วัสดุ ในการปูนะครับประมาณนี้นะฮะนะครับประมาณนี้เลยนะครับ นะฮะมีตัวล็อกนะครับมีตัวจับระดับนะครับเนี่ยฮะพวกสีเหลืองๆพวกนี้นะครับ เนี่ยครับ นะก็จะเป็นการจับระดับของกระเบื้องนะครับเพื่อให้กระเบื้องเสมอกัน นะครับยิ่งเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่นะครับก็ค่าแรงช่างยิ่งเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าการปูมันยากนะครับ การปูยากแล้วการจับระดับให้กระเบื้องเสมอกันยิ่งยากกว่านะครับนะฮะเนี่ยครับ นี่คือวิธีการทำนะครับการปูกระเบื้อง นะครับ ที่ ผมดำเนินการอยู่นะครับก็คือให้ทีมช่าง จัดเต็มเลยนะครับนะฮะ นี่ครับ กระเบื้องแผ่นใหญ่นะครับทำงานยากนะครับนะช่างจึง มีค่าแรงที่สูงกว่าปกตินะครับถ้าเป็นกระเบื้อง60เซนติเมตรคูณ60เซนติเมตรแบบนี้กระเบื้องจับคนเดียวแล้วก็ปูได้นะครับแต่ถ้าเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่แบบนี้นะครับช่างต้องยกช่วยกันต้องระวังนะครับแล้วก็วางหาระดับ หาแนวหาเกณฑ์เนี่ยครับตัวช่วยจับระดับที่สี่เนี่ยครับตัวช่วยจับระดับที่ดีก็คือเป็นตัวนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับ นี่ฮะนี่ก็คือเป็นการปูกระเบื้องนะครับก็เริ่มละนะครับ นะ นี่ครับก็ไล่กระเบื้องนะครับเนี่ยฮะสังเกตกระเบื้องครับกระเบื้องเราที่ผมใช้ก็คือเป็นกระเบื้อง60นะครับ60เซนติเมตรคูณเมตร20นะครับสังเกตนะฮะเนี่ย มันจะยาวนะครับนี่ครับ ถ้าเป็น60คูณ60มันก็จะตัดมาแค่นี้นะครับแล้วก็ตัดมาแค่นี้นะครับ อันนี้นะเป็นปูกระเบื้องแผ่นใหญ่ทั้งหลังนะครับ จะเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่สีนี้เลยนะครับทั้งหลังเลยนะฮะ นี่ครับก็งานกระเบื้องนะครับโอเคนี่เป็นงานเสานะครับงานโชว์นะครับห้องนี้หัวเตียงนะครับเป็นงานโชว์เสา นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นงานฝ้านะครับ นะ นี่ครับตอนนี้ช่างเราก็ไล่เก็บสีเนี่ยครับนะสีละนะครับสีตัวฝ้าภายนอกแล้วนะครับแล้วก็ไล่เก็บสีเชิงชายแล้วนะครับ นี่เป็นหลังที่6ครับก็ขึ้นโครงหลังคา นะครับก็ไล่เก็บโครงหลังคาเสร็จก็จะขึ้นแปแล้วก็มุงหลังคากันต่อนะครับสำหรับหลังที่6ของเรานะครับ นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้นะครับเรากำลังทำรั้วไปถึงหลังที่8เดี๋ยวก็จะขึ้นหลังที่7ที่8ต่อเลยนะครับ นะ ก็จะขึ้นเลยนะครับเหลือ นะครับ หลังที่ 6 ก็ขึ้นโครงแล้วนะครับ หลังที่ 7 เราก็ขึ้นเหล็กแล้ว นะครับ หลังที่ 8 เราก็ตอกเสาเข็มแล้วนะครับ นะฮะหลังจากที่ทำรั้วเสร็จปุ๊บ นะฮะเรียบร้อยก็ขึ้นต่อเลยครับนะครับ นะฮะก็จะเสร็จนะครับ เหลืออีกเพียง ตอนนี้หลังที่ 5 มีเจ้าของแล้วนะครับ นะฮะ หลังที่ 6 ที่ 7 ที่ 8 ก็ คาดว่าจะมีเจ้าของเร็วๆนี้นะครับนะฮะก็เดี๋ยวรอเซ็นสัญญากัน อีกรอบหนึ่งนะครับว่ายังไงนะฮะแต่ว่าบ้านเรานะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ ถ้าใครอยากเข้ามาชมนะครับ ให้แวะเข้ามาชมก่อนนะครับ เพราะว่าเรามีบ้านตัวอย่างที่ช่างเสร็จอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากเข้ามาดูวัสดุที่ผมใช้ว่าวัสดุยังไง ช่างผมเป็นแบบไหนนะครับนะฮะช่างที่ผมใช้เป็นลักษณะยังไง งานฉาบงานก่อแบบไหนนะครับ ให้ท่านมาดูด้วยตาตัวเองนะครับ นะฮะแล้วค่อยตัดสินใจเลือกว่าท่านจะเลือกบ้านที่ โครงการผมไหม นะครับ แล้วก็มาดูทำเลมาดูบรรยากาศนะครับ นะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศนะครับ โครงการนะครับ บ้านเรามี เฟสนี้นะฮะมีอยู่8นะครับ มีอยู่8หลังนะครับ มีอยู่8หลังตอนนี้ก็ ชั้นเดียวนะครับ4หลัง พวกนั้นก็มี ลูกค้าหมดแล้วเข้าอยู่หมดแล้วนะครับ นี่คือมีลูกค้า หมดแล้วนะฮะ แล้วก็ลูกค้าก็เข้าอยู่หมดแล้วนะครับ ตอนนี้หลังที่5ของเราก็ เดี๋ยวลูกค้าก็จะเข้าอยู่นะครับ นะฮะประมาณกลางเดือนครับ เพราะว่าจะเร่งให้เสร็จประมาณกลางเดือนนะครับ เนี่ยสำหรับบ้านหลังที่5นี่คือหน้าตาบ้านหลังที่5ของเรานะครับ เป็นบ้านเล่นสเต็ปนะครับ2ชั้นนะครับ นะฮะ4ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ1ห้องโถง ใหญ่1ห้องโถงใต้ถุนแล้วก็1ห้องเก็บของ1ครัว นะครับ จอดรถได้3คันสบายๆนี่นะครับ นี่คือแนวรั้วนะครับ จอดรถ3คันได้สบายๆนะครับ นะตรงนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นบ้านหลังที่6นะครับ ก็ขึ้นบันไดลิงเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวรอวางแปนะครับ วางแปเสร็จก็ เดี๋ยว มุงหลังคากันต่อนี่นะครับ ส่วนนี้คือหลังที่7นะครับ หลังที่7ก็คือเรา ขึ้นเสาไว้แล้วนะครับนะฮะหลังที่8แล้วก็ตอกเสาเข็มไว้แล้วนะครับ ก็ ตอนนี้เราจะทำกำแพงขึ้นพร้อมกันนะครับ นะฮะก็ ทำรั้วกำแพงนะครับ ทีนี้เราก็จะไล่ขึ้นพร้อมกันเลย เพราะว่าลูกค้ามารอแล้วนะครับ นะ ครับลูกค้ามารอแล้วต้องรีบทำบ้านให้ลูกค้านะครับ ก็ขอบคุณนะครับลูกค้านะครับที่แนะนำบ้านของเราให้กับเพื่อนนะฮะนะครับ นะครับ ก็ยินดีเป็นอย่างมากนะครับนะฮะ บ้านดีบอกต่อนะครับ โอเคนะฮะสำหรับ โครงการเรานะครับ วันนี้ผมก็มาทำคลิปให้ทุกท่านได้ดูเพียงเท่านี้นะครับ มาอัปเดตหน้างานให้ดู นะครับ ส่วนเรื่องควบคุมงานนะครับ ผมก็พยายามอยู่ที่หน้างานเกือบตลอดนะครับ ในส่วนไหนที่มันสำคัญนะครับ ก็คือผมจะอยู่หน้างานแล้วก็มา คอยดูช่างนะครับ ให้เป็นไปตามที่ผมต้องการนะครับ เพราะบ้านแต่ละหลังเนี่ย จะเป็นสไตล์แบบเหมือนจะไม่เหมือนกันทั้งทุกหลังนะครับ จะเป็นแบบ นิดหน่อยนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะครับนะฮะ เพื่อให้มันเป็นไปตามสเปคที่ผมต้องการมากที่สุดนั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจที่จะเข้ามาชมโครงการนะครับ สามารถโทรหาผมได้โดยตรง 0897151429 คุณโชนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ